สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่อง YouTube รถขุดเล็ก Komochi 1 ตันนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถขุดเล็กใหม่นะครับ ขนาด 1.2 ตันนะครับ รุ่น KC12-8C นะครับ รุ่นนี้เป็นบอดี้ใหม่นะครับ ปี 2022 เป็นหลังคา 4 เสานะครับ ให้ชมรอบคันก่อนนะครับ มีบอกชั่วโมงนะครับ บอกอุณหภูมิเครื่องยนต์ ตัวนี้เป็นบุ้งกีขนาดกว้าง 40 เซนนะครับ ขนาด 0.0025 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ลายไพปิ้งนะครับ มาพร้อมกับวาล์วนะครับ สำหรับติดสว่านเจาะดินหรือชุดกระแทกปูนได้นะครับ สายไฮดรอลิกนะครับ เป็นสายเหล็กนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ มีสวิงบูมนะครับ ด้านนี้จะมีช่องมองระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ มอเตอร์เดินนะครับด้านหลัง ท่อไฮดรอลิกช่วงล่างนะครับ มีขดลวดสปริงมาพร้อมนะครับ ป้องกันการเสียหายนะครับ ช่องมองระดับน้ำมันดีเซลนะครับ ไฟหน้านะครับ LED ในรุ่นนี้นะครับติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล 2 สูบนะครับคูโบต้า ขนาด 12.5 แรงม้านะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ พร้อมการระบายความร้อนระบบไฮดรอลิก การบำรุงดูแลรักษารุ่นนี้นะครับทำได้ง่ายนะครับ เมื่อเราเปิดฝากระโปรงขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเห็นอุปกรณ์เครื่องยนต์ต่างๆทำให้เราสามารถที่จะดูแลรักษาได้โดยง่าย เรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ KC 12-8C นะครับ การขับขี่นะครับ มีการนุ่มนวลนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับสวิงบูมนะครับ หากท่านสนใจนะครับ สามารถติดต่อฝ่ายขายได้นะครับ Komochi นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0929857744 นะครับ